อืมก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะ แต่เวลาพี่ทำ เวลาเก๋ทำก๋วยเตี๋ยวที่บ้านน่ะ เสาร์อาทิตย์เนี่ย วันวันอาทิตย์อะชอบทำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสารพัดก๋วยเตี๋ยวอะ ก็จะไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรอก แล้วก็ทำกินบ่อย เมื่อกี้ก็ทำราดหน้าเมื่อวันเสาร์เนี้ย ทำเส้นใหญ่ราดหน้าหมู ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ทะเลนะราดหน้าหมู อร่อย แต่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ เดี๋ยวไว้ นี่วันอะไรเนาะเดี๋ยวขึ้นอีกสัก ถึงวันศุกร์นะ <laughs> แล้วปีหน้าค่อยเจอกัน <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล thank you so much นะคะเอ่อ เขาเรียกอะไรนะวันนี้ Merry Christmas <laughs> Happy Merry Christmas นะคะ thank you thank you อืม อร่อย ฟักทองมันหนึบดีจังเลย กินแล้วหิวน้ำเลยฟักทอง อืม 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 กินไม่หมดข้าวแค่นี้เราก็กินไม่หมดนะ เดี๋ยวจะมากินอันนี้ต่อ กินหลายอย่างแท้ แก้วมังกร เราต้องกินให้ครบทุกอย่าง เวลาอยู่อีกแป๊บหนึ่งก็โอเคอยู่ทันอยู่ มะม่วงนะคะ ใครจะกินมะม่วงก็ได้นะคะ มะม่วงเบา แซ่บๆนะคะ แซ่บๆ ยกมาเป็นพวงๆเลยเนี่ยมันยังสดอยู่นะ มันยังไม่ลืมต้นเลยนะ ถ้าลืมต้นมันคงแบบว่า อะไรนะ มันคงแบบร่วงหมดแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวปอกแก้วมังกร แก้เผ็ด แก้เปรี้ยว <laughs> ผ่าครึ่งเลยเนาะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ อันนี้กินวันนั้นน่ะ กินไปลูกหนึ่งแล้วเหลืออีกลูกหนึ่งก็ยังไม่ได้กินนะคะ ไม่มีคนกินเรากินคนเดียว สบายเราเลย สบายเราเลย ขอบคุณนะคะ พี่เก๋ไม่สนใจ อ่านอีกแล้ว <laughs> น้องเอ็กซ์เข้าป่าไปอ่าน <laughs> น้องเอ็กซ์ อาจารย์บางสอนไม่เข้าใจ พี่เก๋ไม่เข้าใจบาง เออ <laughs> เหรอ พี่ไม่เข้าใจบางเหรอ มาแกะ มาแกะ มาแก กิน บา บาบี หมู อันอย่างนี้ภาษา ภาษาใต้เนี่ยไม่เข้าใจนะ <laughs> อ่านได้แต่ว่าไม่เข้าใจ <laughs> นี่นะคะ หวานหวานเย็นเย็นนะคะ แก้วมังกร แก้วมังกร กินหมดเลยลูกเดียวเนี่ย เราซื้อมา วันก่อนกินคนเดียวไปลูกหนึ่ง วันนี้ก็กินคนเดียวอีก อืม คือกินหลายอย่างแท้ ตอนนี้ลืมตาไม่ขึ้น <laughs> ไม่เข้าใจก็ไม่ต้อง อ่าน <laughs> เออ น้องเอ็กซ์ อายจริงๆเลย พี่เก๋ โอ้ย ภาษาอะไรอ่านไม่ออก เดี๋ยวอ่านผิด นี่ <laughs> พี่เก๋ยาโงวะเวอะไรเนี่ย โอ้ย อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกจริงนะ <laughs> พี่เป็นคนตกภาษาไทยนะเนี่ย มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ <laughs> ยาซีนน้องเอ็กซ์บอกว่าไม่คุยด้วยแล้ว เออ คุยภาษาปกติดิ พี่ พี่เก๋คนไทยนะ คนโบราณด้วย <laughs> อืม เป็นคนโบราณ